นอกจากปมดราม่ารูปคู่ให้กำลังใจระหว่างนายกอิ๊งแพทองธารชินวัตรกับอาปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรระหว่างปฏิบัติภารกิจที่อังกฤษซึ่งสุ่มเสี่ยงถูกนำไปขยายผลผู้คนในพรรคเพื่อไทยก็ได้ดาหน้าออกมาปกป้องว่าเป็นรูปเก่าแล้วยังมีประเด็นดราม่าเรื่องการจับผิดภารกิจต่างประเทศของนายกอิ๊งโดยมีข้อสงสัยตั้งแต่การไปอังกฤษซึ่งอยู่ในกลุ่ม อี ยู แต่ไม่นำสื่อมวลชนไปทำข่าวกำหนดยังไม่เป็นทางการไม่มีภาพพบผู้นำระดับสูงไปดูงานเวทีมวยและสนามแข่งรถทำให้ถูกหลายฝ่ายรวมถึงสมชายแสวงการอดีตสวตั้งคำถามเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการใช้งบประมาณการเดินทางไปต่างประเทศครั้งนี้จึงน่าสนใจที่จะลองย้อนดูและเปรียบเทียบทริปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีสามคนจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่เคยถูกตั้งคำถามในลักษณะคล้ายกันได้แก่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกคนที่ยี่สิบแปดเศรษฐาทวีสินนายกคนที่สามสิบและแพทองธารชินวัตรนายกคนที่สามสิบเอ็ดคนปัจจุบันนายกคนที่ยี่สิบแปดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถือเป็นนายกไทยที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้งที่สุดคนหนึ่งภายใต้รัฐบาลที่ได้รับการสนับสนุนจากทักษิณและทีมเก่าพรรคไทยรักไทยที่มียุทธศาสตร์รักษาความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจและส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจโดยในช่วงสองปีตั้งแต่สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ายิ่งลักษณ์เดินทางไปเยือนต่างประเทศถึงสามสิบหกประเทศจากข้อมูลสำนักนายกระบุว่าเดินทางเยือนกลุ่มอาเซียนเก้าประเทศเยือนอย่างเป็นทางการยี่สิบเจ็ดประเทศและเข้าร่วมประชุมระดับนานาชาติยี่สิบเอ็ดเวทีรวมเดินทางทั้งหมดห้าสิบเจ็ดครั้งเฉลี่ยเดือนละสองครั้งแม้จะถูกวิจารณ์เรื่องความสิ้นเปลืองงบประมาณนับร้อยล้านบาทและถูกมองว่าหนีแรงกดดันทางการเมืองในประเทศยังมีเสียงกล่าวหาว่าอาจเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของทักษิณพี่ชายที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปูทางในต่างแดนนายกคนที่สามสิบนายเศรษฐาทวีสินแม้ดำรงตำแหน่งได้ไม่นานเนื่องจากถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งพ้นตำแหน่งก่อนครบหนึ่งปีแต่ก็ถูกมองว่าเป็นนายกที่ active ที่สุดคนหนึ่งโดยภาพลักษณ์ทำงานไม่มีหยุดและสามารถ warp ไปหลายที่ในวันเดียวรวมถึงการเดินทางต่างประเทศที่ถี่มากเพื่อเรียกความเชื่อมั่นฟื้นความสัมพันธ์กับนานาชาติหลังจากยุครัฐบาลทหารของสามปอเขาได้รับฉายาว่าเซลแมนประเทศไทยเพราะตั้งแต่รับตำแหน่งเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เริ่มภารกิจในทันทีเช่นการกล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเดินทางเพื่อเจรจาดึงดูดนักลงทุนใน สิบสี่ ประเทศภายใน หก เดือนแรกโดยเดือนตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เพียงเดือนเดียวไปเยือน เจ็ด ประเทศ ขณะที่ในช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินทางไปแล้ว สิบ ประเทศ และนายกคนที่ สามสิบเอ็ด นางสาวแพทองธารชินวัตร สำหรับแพทองธารนายกคนปัจจุบันมีข้อสังเกตจากการเดินทางไปอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศในกลุ่ม อี ยู ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเจรจาแก้ปัญหาภาษีสหรัฐหรือไม่ โดยหลังกลับไทยถึงในบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ก็ต้องบินไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยข้อมูลพบว่าหลังรับตำแหน่งจากเศรษฐานายกอิงได้เดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกในฐานะนายกคนที่ สามสิบเอ็ด เพื่อร่วมประชุมผู้นำกรอบความร่วมมืออาเซียน เอ ซี ดี ครั้งที่ สาม วันที่ สองถึงสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ต่อมาไปร่วมประชุมอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สปป.ลาว จากนั้น สิบถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินทางไปประชุมสุดยอดผู้นำความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียและแปซิฟิก เอเปก ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเปรู โดยแวะสหรัฐลอสแอนเจลิส เพื่อไปประชุมและพบปะหน่วยงานไทยในสหรัฐ รวมถึงร่วมกิจกรรมกับชุมชนไทยต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ โดยได้พบผู้นำระดับสูงของจีนถึง สาม คน ได้แก่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ประธานสภาประชาชน เจ้าเหลอจี้ และนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียง อย่างไรก็ตามยังไม่มีการเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการ แม้เคยอ้างว่าสหรัฐได้นัดหมายทีมไทยแลนด์ไปเจรจาเรื่องกำแพงภาษีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน แต่ท้ายที่สุดกลับไม่มีการเดินทางใดๆเกิดขึ้น ในขณะที่มีรายงานว่าสารัฐรัตนวดี ผู้บริหารกัลฟ์ได้พบทรัมป์ที่มาเลเซีย แต่นายกอิงกลับไปปรากฏตัวที่อังกฤษแทน